มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
จ้าเอ๋
โอ้ยตอนหลังจริงเห็นจะเทเล่นติ๊กต็อกโอ้ย
ตะเถนเล่น TikTok
อย่าบ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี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 โอ้ย ตกใจ
ป้าบาจี้แบบนี้ ถอดทองมาเลย
ขอโทษเอาไปไปไปเอาไปเลยเอาไปเลยผัว
ผัวมาแล้ว
บอกแล้วไม่จำว่าเมียข้าบ้าจี้
อ๋อเหรอ
เวลาจะสั่งอะไรอย่าไปสั่งว่าเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่
เอา ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปบ้านเลย
เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะแกจะสั่งอะไรก็ สั่งเบาๆ
สั่งเอาตำซั่ว
เฮ้ย
มีบ้าจี้เบาๆเลย
เบาๆไม่ต้องบ้าจี้ก็ได้
ไม่ต้องใช่ไหม
ตำซั่ว
เอาตำซั่วตำซั่วได้น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม <laughs> ตำซั่วอร่อย
มีขายที่ไหน
มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและร้านค้าทั่วไป
โอ้ย ทำเมนูอะไรได้บ้าง
ต้มยำตำแกงทำได้ทุกเมนูอร่อยทุกเมนู เสร็จแล้วเอา
ขอบคุณมากครับเจ๊
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปขอให้เดินทางปลอดภัยเอาลืม
เอ้
เน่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 เฮ้ยเน่เน่เดี๋ยวเลย
ย
เฮ้ย ลืมไปเลย ลืมจะให้มันอีกขวดนึง
ฮะ
นะ
กูไม่ได้เก็บตู้เก็บตังค์มาเลยเนี่ย
แล้วแกทำไมไม่เก็บเมื่อกี้
มันก็มัวแต่กันอยู่เนี่ย
หมดกันขายดีแต่ลืมเก็บตังค์
เอางี้ เอางี้
เอาไงทำไงเนี่ยร้านเราเนี่ย
สงสัยจะต้องพึ่งพาเจ้าพ่อแล้วล่ะ
พึ่งพาเจ้าพ่อเนี่ย
ใช่
เขาจะให้เขามาทำไมเรามีน้ำปลาร้าเชิญยิ้มอยู่มันเป็นเสน่ห์ยั่วยวนอยู่แล้วใครก็เข้ามา
รู้แต่ว่าไม่ค่อยได้ตู้ได้ตังค์จะกี้ไม่ได้ตังค์เลย
อะไร
อ๋อเหรอท่านเจ้าพ่อเหรอครับ โอ้ยดีเลยครับถ้าว่างมาตอนนี้เลยได้ไหมครับช่วยผมหน่อยเถอะครับร้านผมอ่ะมีของดีแต่ว่าเวลาขายแล้วมันไม่ค่อยได้ตังค์เอาตังค์ไม่ทันสักทีเลยช่วยหน่อยนะครับ
จะต้องพึ่งพาเขาทำไม
นะครับจ้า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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จะเอาเข้ามาทำไมเราก็ขายดีอยู่แล้วนะปลาร้าเชิญยิ้มมาใครก็รู้จัก
เดินมา
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เรียกก็ให้เดินมาสิ
ไม่
เออ
อ้าว
พูดดีก็ได้พูดดีกัน
เดินตามมาไวๆ
ไป อ้าว
ตะโกนทำไมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเวลาถามอะไรก็ตอบให้ไวๆหน่อย
โอ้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 
มือไวมือไวนะ
ตะคอกฉันไม่ชอบเลย
มือไวนะเดี๋ยวลองนี้ก่อนลองนี้ก่อน
ใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไมใครอะ
อ๋อเมื่อกี้ที่โทรหาอาจารย์ผมคือหมอปูฮะ
แกโทรหาเขาแล้วตะพวง
เออแบบ
หมอปู
หมอปูครับ
ฉันเห็น
แล้วมากับใครอะ
อ๋อรัตนาครับ
ยืนอยู่มอง
รัตนา
เรียกทำไมฉันก็มาเนี่ยได้ยินฉันได้ยินฉันไม่ได้หูหนวก
รัตนา
เรียกทำไมอ่ะ
ก็เรียกเขาขานมาสิ
ฉันก็พูดอยู่เนี่ยฉันก็คุยตอบอยู่เนี่ย
แล้วก็พูดกับฉันสิเพราะฉันพูดกับเธอ
ก็ฉันก็พูดกับเธออยู่เนี่ยเรียกอยู่นั่นน่ะ
โอ้
รัตนา
เรียกทำไมดิฉัน เรียกตลอดเลยพี่โน่เดี๋ยวจะพาลงโทษนะพาลงโทษ
เขาเป็นอะไรเขาเนี่ย
เขาอยู่ในการดูแลของหมอปู
แล้วทำไมต้องให้เขาพกแพ็คลิงก์เยอะขนาดนั้น
แพ็กลิงก์ ไม่ใช่แพ็กลิงก์
อะไร
อันนี้เดี๋ยวพอเวลานั้นแล้วก็จะมีคนมาถ่าย
อ๋อไลฟ์สด
ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้บอก
นะแพ็กลิงก์ยังใช้อยู่เหรอโอเปอเรเตอร์ไม่ตายกันหมดแล้วเหรอ
อ๋อ รู้ช่างอำ
ฉันก็มองฉันก็ไป
รัตนา
เธอพูดทำไมฉันก็อยู่ข้างๆเธอ
ไปถามเขาสิว่าเรียกฉันมาทำไม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไป
สวัสดีจ้าโอ้ยเรียบร้อยแม่คุณ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะ
มา
บอกเขาไปสิว่าชื่ออะไร
ฉันรู้แล้วฉันรู้รู้
ไป
แล้วฉันรู้รู้แล้ว
โอ้โห
ฉัน
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สกีให้บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สินค้าบ้าน เครื่องมือช่าง และฮาร์ดแวร์ ซื้อง่ายจ่ายสบายครบจบในที่เดียวค่ะ
ถ้าเกิดสั่งตอนนี้นี่ส่งอีกทีตอนไหนคะเนี่ย
อู้ถ้าสั่งตอนเที่ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ่ายๆก็ได้แล้วค่ะเพราะเรามีบริการจัดส่งด่วนภายใน
โอ้
3 ชั่วโมงค่ะ
3 ชั่วโมง
ส่งภายใน 1 วันก็มีนะคะ หรือสั่งซื้อสินค้าแล้ว แต่ไม่มีช่างทำให้ เราก็มีบริการคิวช่างพร้อมติดตั้งให้ด้วยค่ะ
อือหือสุดยอดเลยค่ะแล้วอย่างนี้สมัครยังไงอะคะ
ค่ะ อุ้ยสมัครและสั่งซื้อง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่สแกน QR code ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอน
สแกนคิว
หรือจะเป็น LINE แอดสกีออนไลน์ก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
สแกนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ สแกนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องสาวน้องสาวเดี๋ยวก่อน เดินระวังระวังนะจ๊ะ ระวังสะดุดรักของพี่
เชย
อันนี้ต้องอย่างนี้ <coughs> นี่น้องสาวจ๋า มีเหรียญบาทไหมจ๊ะ
เอาไปทำไมอะคะพี่
จะไปหยอดตู้โทรบอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
หรือว่าพี่เก็บเหรียญไว้อมดีกว่าค่ะ
ใช่พี่ตายแล้ว โอ้ยังไม่ตาย
เชยกว่านี้มีอีกไหมคะ
เฮ้ยระวังระวังระวังพึ่งระวังพึ่ง
พึ่งอะไรคะ
พึ่งรู้ว่ารักเธอไงจ๊ะ
เชยอะมีเชยกว่านี้อีกไหมเนี่ย
อ้าวยังเชยอยู่เหรอ
เชย
ต้องอย่างนี้เลย <coughs> อยากเป็นแว่นให้เธอใส่ ถึงไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็อยู่ในสายตา
มีอีกไหมหมดยัง
อ้าว
หมดยัง
ไม่เอกไม่โทนั้นคือสละ แต่คำว่ารักอ่ะนั่นคือเธอ
เจ๋ง
ฮะ
พอเหอะ
ทำไมอ่ะ
ยิ่งจีบยิ่งท้อไม่ง้อก็ได้วะ
ชอบอันนี้เลยค่ะชอบ
เอ้าไงเป็นงั้นนะ
อุ้ย ช่วงนี้สายตาเบลอๆค่ะ ไม่ว่าจะมองใครก็เป็นหน้าเธออยู่ดี
เชยว่าคุย
โทษไอ้นี่เดี๋ยวพระลงโทษ
ทำบาปเหรอ
ใช่จ้าฉันไปยืนมองฉันก็เป็นพี่โนดอะพี่โนด
นะ
ที่จะแหกปากแหกคอทำไม
เดี๋ยวจะดูให้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรไม่ดี
จ้ะ
ในร้านนี้นะ เดี๋ยวจะดูให้
มีอะไรไม่ดีไหมจะได้กำจัดมันไปหรือว่ามีอะไรดีจะได้เอาเข้ามาในร้าน
ฉันจะไม่อะไรอยู่แล้ว
รัตนา รัตนาบ่นอะไร
จะไม่พูดกับเธอหรอกฉันไม่เอา
โอ้ไม่เคยอยากพูดใช่ไหมพูดถึงพี่โนดแล้วมันใจหายเนาะ
ใช่แหมสวยนะเนี่ย
สวยจ้า สวยแล้วมีผัวยัง
โอ้ยฉันนี่โอ้โหเดินไปเดินมา
แกเป็นเมียฉันใช่ไหมรัตนา
พูดอะไรอย่างนั้น
ลืม
เจ็บมือมากเลย
ใช่เจ็บสิครับ
เป็นอะไรนะรัตนา
ฉันเจ็บมือมากเลย
โอ้ยต้องบ่นว่าเจ็บหัว
พาลงโทษแล้วพาลงโทษ
ลงโทษนะครับ
พาลงโทษ
ทำดีพระไม่ลงโทษใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าทำไม่ดีทีไรแล้วพระรู้
สวรรค์เขารู้
พระรู้เทวดาเห็น
ใช่กฎสวรรค์
ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเธอช่วยดูร้านเขาหน่อยนะว่า ร้านเขาเป็นยังไงแล้วก็จะจัดการยังไงฮะ
ไม่คิดจะถามหรือว่าเป็นอะไร
นั่นเขาชวนคุยอยู่เนี่ย
นี่อ้วกจนจะหมดตัวแล้วนะ
แล้วเป็นอะไร เป็นอะไรโอ้เป็นอะไรนี่แสดงว่ามีอะไรที่ไม่ดีเหรอ
อยากกินน้ำปลาร้า ตำส้มตำให้ก็ได้
อ๋อจะตำส้มตำเดี๋ยวตำให้งั้นจะตำให้
ตอนนี้ดูแล้วนะฮวงจุ้ยอะไรทุกอย่างดีหมดเลย งั้นเดี๋ยวฉันให้วัตถุมงคล
โอ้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 
เอาไปไว้ใช้ประดับในร้านจะเรียกคนเข้ามาได้อีก
วัตถุ โอ้โหจ้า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 
นี่อ่ะเจ๊
โอ้อันนี้อะไรอะไร
เอาเก็บไว้นั่งเอาไว้นั่ง
ฮะ นั่งอะไร
ให้เจ๊ไว้นั่ง
อ๋อไว้นั่งแล้วทำสมาธิ
ทำสมาธิ
จุดเทียนสมาธิโอ้
ถูกต้อง
ทำจิตใจให้สงบให้สะอาด สาธุรำลึกนึกถึงพี่โนด
โอ้ย
พี่โนดเขามาหาฉันเนี่ยฉันไม่
เออมาหา
บอกเขาสิบอกเขาสิว่ามีอะไรไม่ดีไหมร้านนี้
อันนี้ยังกลับเถอะฉันง่วงแล้วฉันจะกินข้าว
ก็กลับสิรัตนา
จะเรียกทำไมฉันก็ฉับแล้วเนี่ย
เอาไป
ก็มาสิ
จะเดินไปไหนเดินไกลทำไมล่ะตบไม่ถึง ถ้าตบไม่ถึงนะจะไปไกลอ่ะ
ฉันก็ไม่ไหวเร็วๆรัตนา
อุ้ยตาย จะชอบเธอจริง
ไปใหญ่แล้ว
เรียกแพ้ลงโทษ
ตกไม่ทันละ
ตามมา
โอ้ย
ๆโอ้โหนี่เดินถึงไอ้ปากกอกแล้วยังได้ยินรัตนารัตนาอยู่เลยโทรหาใครละแกแต่พวง
ก็เดี๋ยวสิไม่สบายใจเลยตอนเนี้ย
ไม่สบายใจเรื่องอะไรไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ทำการค้าการขายเนี่ยขายดีจะตาย
ก็อยากให้รู้ว่าร้านเรามันมีอะไรดีอะไรไม่ดีบ้าง
ก็น้ำปลาร้าเชิญยิ้มมันก็ดีแล้วไง น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกเนี่ย
มา ขอเชิญหน่อยนะครับขอเชิญหน่อยนะฮะ
อ้าวอะไรกัน
จ้าจ้า โอเคนะครับ
เชิญใคร เฮ้ย อุ้ยตายแล้ว ขอคารวะท่านเป่าบุญจิน
ไม่ใช่เป่าวุ้นจิน
เอาแล้วทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย เป็นใครอ่ะ
นี่คือท่านเป่าเป่าหมอดูที่ดูดวงมั่นที่สุดในโลก
แล้วมาทำไมเนี่ยมาทำไมมาทำไม
ใครโทรมาเมื่อกี้ อยากจะให้ฉันมาดูอะไร
อะไร
เนี่ยนะดีนะดีนะ
แกโทรมา
ยัง
นี่เหรอ
ให้มีพวกกัน
โทรเจ้านี้มาเหรอ
เขาให้เบอร์ไว้
เอาก็เรียกเขามานั่งที่แขกแก
เชิญครับเชิญ
ขอบใจมาก
เนี่ยดูแม่นจริงๆเหรอเนี่ย
ดูแม่นมาก
ดูได้หมดเลยหรือเปล่า
ไม่เชื่อก็อย่าลบเหลี่ยม
ลบหลู่ นี่ใจคอจะไม่เรียกดื่มอะไรก่อนเลยหรือไงฉันมาเหนื่อยๆเนี่ย
สั่งได้เลยในร้านนี่จะกินอะไรบอกมาอยากจะดื่มอะไร
อ๋อ อ่ะงั้นเอาน้ำปลาร้ามา2 แก้ว
แล้วนี่เป็นหมอดูหรือว่าเป็นอะไรยังไง
เอาเขาเก่ง
ใครที่โทรไปเมื่อกี้อยากจะให้ดูอะไร
แต่ผมไม่เอาเราถามไปจะอยากรู้
เชิญได้เลย
เก่งแน่เปล่าเก่งแน่เปล่า
อะไร ต้องถาม
ไม่รู้มาจากไหนว่าเขาเก่ง
เขาให้เบอร์มา
เขาแม่นมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหโอ้โห เอาละเอาละ โอ้ยเฮ้ย ทำไมมันรถกันงะ ทำไมมัน
แสดงว่าจุดนั้นมีสิ่งที่ไม่ดีแอบแฝงอยู่
ดวงฉันไม่ดีอ่ะ
เมื่อกี้จันเจ้าเนี่ยเขาไป ข้างๆขาคุณนายใช่ไหม
มันเลยอ่ะ
นั่นแหละ มันจะมีมุมอับอยู่ตรงนั้น
อุ้ยตายแล้วทำไง
เชิญนั่งก่อน
โอ้โหจ้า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 แล้วดูดวงดูอะไรได้ นี่
นั่งก่อน
ถึงก็ติดเตียงเลยนะ
นั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วเล่นไหมคะไอ้นั่งก่อนลุก
ไม่ทันแล้วนั่งไปแล้ว
เอาเลย
ขอดูมือหน่อย
อย่างนี้ช่วยนี่ดู
อยากให้ดูอะไร
ดูลายมือได้ไหมเจ้าคะ
ดูได้สิ
ดูแม่นเหรอ
แม่น
นี่ถามหน่อยว่าฉันเนี่ยจะมีโอกาสมีผัวใหม่ไหมคะ
อ้าว ถามอะไรผัวยืนหัวโดดเนี่ย
มีปัญหาอะไรอ่ะ ไม่ได้ทิ้ง
ก็ถามอย่างอื่นสิ
ไม่ได้ทิ้งแกเนี่ย ถ้าถามว่าฉันจะมีโอกาสมีผัวใหม่ไหมมันเสียหายอะไรอ่ะ
ไม่มีเรื่องจะถาม
เจ๊นี่นะ ดูจะมีผัวได้อีกหลายคน นี่
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เป็นยังไงคะ
สวยทุกคันเลยนะครับ สวยยันคนขายเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหมดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี่คือ AJEV Bike Right to the Future ค่ะ การขับขี่แห่งอนาคต เป็นมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า 100% เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะพี่ เงียบไร้มลพิษ ไม่ต้องสนเรื่องน้ำมันแพงเลยค่ะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองค่าบำรุงรักษาด้วย เพราะว่า AJEV Bike ของเราเนี่ยมีจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ
โอ้โห น้องครับแล้วคันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
รุ่น My Plus ค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยสามารถสลับเปลี่ยนแบตได้เลยค่ะ
สุดยอดครับแล้วจดทะเบียนได้ไหมครับ
จดทะเบียนได้ค่ะพี่
จดทะเบียนสมรสกับผมนะครับ
ได้ โอ้ยได้ที่ไหนล่ะคะพี่ หมายถึงจดทะเบียนรถนะคะได้
เกือบได้เลยครับเมื่อกี้
<laughs> เปลี่ยนแบตไวไม่ต้องรอชาร์จด้วยนะคะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
ถูกใจมากๆเลยนะครับขายเก่งด้วยเอางี้พี่ซื้อ2คันเลย
2คันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าคนอย่างพี่เนี่ยฉลาดเลือกฉลาดใช้เท่ทันสมัยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ AJEV อยู่แล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่า AJ พระเอก EV อยู่แล้วค่ะ
สุดยอดนี่สองคันครับ
ว่าแต่เมื่อกี้พี่จะซื้อเท่าไหร่นะคะ
สองคันครับ
สองคัน เอ้าแล้วพี่จะขี่ยังไงอะคะ
อ๋อ ก็พี่ก็ออกคันแรกไปก่อนขับไป
ออกคันแรก
แล้วก็จอดซ้าย
จอดซ้าย
ลงจากรถนะ
ลงจากรถ
แล้วลงมาเอาคันที่สองขับคันที่สองไป แซงคันแรกไปก่อนพอแซงคันแรกปุ๊บตบซ้ายจอด
โอ้ย
แล้วก็เอาคันที่หนึ่งต่อ
อันนี้จริงปะเนี่ยพี่เป็นบ้าปะเนี่ย
บ้าครับ พี่หยอกเล่นครับ
โอ้ยโอเคสองคันนะคะพี่
สองคันครับ
โอเคเดี๋ยวหนูไปเตรียมเอกสารก่อนนะคะ
ทำจองเลยนะครับ
โอเคทำจองโอเคค่ะ
จดทะเบียนสมรสด้วย
ไม่ได้ค่ะ
พี่จิ๊บพี่
ไอ้นักกี้
ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้พี่ฟัง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เมื่อวานตอนกลางคืน
ทำไม
ผมนี่เมาปิ้นเลยใช่ไหมพี่ขับรถไม่ไหวก็เลยจอดรถข้างทาง ก็เลยเดินเข้าไปในวัดไปขอหลวงพ่อเขานอน
แล้วเป็นไงวะ
หลวงพ่อเขาก็มองผม
โอ้โหหลวงพ่อมองปลืออย่างนี้เหรอ
อันนี้ผมมองผมเมาอะผมเมา
อ๋อคนเมา
พ่อมองผมเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาบอกว่า
เขางง
เชิญพวกโยมนอนกันตามสบายเลย
ไอ้
ผมนี่น้ำตาไหลเลยพี่
โอ้โหซาบซึ้งในเมตตาของหลวงพ่อ
ซาบซึ้งบ้าอะไรผมมาคนเดียว
เย้
เชิญพวกโยมนี่แต่แค่เขาเห็นหลายคนพี่คิดว่าเขาเห็นใครอะ
นั่นน่ะดิ
ใคร
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ หลอนเลยโอ้ย
ไอ้นัก
อย่ามาหลอกมาหลอนเลยกลัวแล้ว
พี่ผมต้องตกใจผม ตกใจหมดเลย
ความรู้สึกช้าว่ะ
มีอะไร
นี่มีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟังฟังเปล่า
เรื่องอะไรพี่ป๋องเหน่ง
เฮงเฮง ผมเองนะพ่อ จะบอกว่าฉันเนี่ยเมื่อวานขับรถไปเติมน้ำมันเต็มถังมา
แล้วมันตื่นเต้นตรงไหนวะเนี่ย
ยังฟังให้จบก่อนสิ
ไง
ขับวนไปวนมาวันแรกไม่เท่าไหร่พอ3 วันเท่านั้นแหละ
ผีโผล่ออกมาเลย
น้ำมันหมด
ดูเส้นนี้
เส้นอะไร
มันขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ๋อ
เส้นแตกระแหงมาก เส้นหัวใหม่แตกแขนงมาก
โอ้เส้นเส้นอ๋อ
แวะซ้ายแวะขวาแวะซ้ายแวะขวา
นี่แสดงว่าเส้นทางไปหาผัวทั้งนั้นเลย
ไปหาผัวทั้งนั้น
ไปได้ทุกทิศเลยขอบคุณค่ะ
ไปขอบคุณทำไมผมไม่ดูให้ฟรี 15,000
เฮ้ย ค่าหมอดงหมอดูอะไรตั้ง 15,000 อย่ามาโกงราคากันนะ
เฮ้ย
นี่ร้านฉันนะ
นี่ผมหมอดูนะหมอดูเปาๆคนรู้จักกันทั่วประเทศผมไม่ใช่มาดูกระจอกงอกง่อยอย่างนี้นะไม่ใช่หมอดูข้างถนนไม่ใช่หมอดูใต้ต้นมะขาม
นี่ถือว่าบุกรุกมาหลอกลวงเลยเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้มาเองมีคนโทรไปหาผม
ยังไงโทรไปทำไมอย่างนี้ก็หลอกลวงอย่างนี้ถือว่า กระโชกทรัพย์กระโชกทรัพย์
ผมจริงๆดูละครั้งละ50,000แต่วันนี้มาถือว่าเป็นพิเศษในช่วงขานี้แบบนี้
จะพิเศษ
ก็เลยคิด 15,000
ฉันไม่จ่าย
อ้าวไม่จ่ายก็เจอดีอะดิ
อ้าวเจอไงเจอไง
ไอ้จันเจ้าครับโทรเรียกตำรวจ
ได้ครับ ฮัลโหล
ครับ
คุณตำรวจหรือเปล่าครับ
ได้ครับ
ครับผมขอแจ้งความหน่อยครับ
ครับผม
ครับคุณตำรวจครับ
ครับผม
คุณตำรวจมากันกี่คนครับ
5 คนครับ
มากัน5 คน
ครับผม
เป็นผู้ชายกี่คนครับ
7 คนครับ
เป็นผู้ชาย7 คนครับแล้วมารถกี่คันครับ
5 คันครับ
มารถ5 คันรถอะไรครับ
โอ้ยี่ครับ
ตำรวจมารถแท็กซี่5 คันเลยครับ
เขาปลอมตัวมาเดี๋ยว
คุณตำรวจปลอมตัวมาใช่ไหมครับ
ครับ
มากี่คนนะครับ
6 คนครับ
เขาเพิ่มเป็น6 คนแล้ว
ตอนแรกมากี่คน
ที่แรกมา5ครับ
เอากำลังมาเพิ่ม
เอากำลังมาเพิ่มเลยครับ
เพิ่มครับ
เพิ่มครับ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วครับ
อยู่หน้าร้านปลาร้า
เชิญเลยครับคุณตำรวจครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้ไม่ว่ายังไง
คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะเขาจ้างผมมาดูหมอดูดวงผมก็มาดูให้พอคิดเงินเขา 15,000 เขาไม่ยอมจ่ายผมครับคุณตำรวจ เขาไม่ยอมจ่ายผมแล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
นั่งลงคุยดี
ผมไม่ได้ผิดนะฮะจ่าอันนี้ นี่ผมดูให้จ่าได้นะครับดูดวงเขาได้นะครับ ผมดูได้หมด
เอานะไม่ฟังมา
คุณกำลังเครียดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เครียดเรื่องครอบครัวใช่ไหม
ใช่
คุณมีเมียสองคน
ใช่
อีก คนนึงอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่อุดรครับ
อุดร คนอุดรเนี่ยทำให้คุณมีปัญหาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
เรื่องลูกด้วยใช่ไหม
ใช่
คุณมีลูกกี่คน
7 คน
ตอนนี้คุณมีปัญหากับเมียเก่า ที่อยู่อุดรถูกไหม
ถูก
เขาโทรมาขอยืมเรื่องเงินแต่คุณไม่ยอมให้เขาใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกคุณจะเอาไงครับ
ไม่มีตังค์อะทำไม
แล้วคุณก็ไม่ดูแลลูก
ไม่
ทิ้งลูก
ใช่
เอาแล้วอีกเมียอีกคนนึงที่อยู่ขอนแก่นนะ
ลูกแก่เยอะแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมแค่ว่าทักว่าขอนแก่นเท่านั้น
คุณรู้ได้ไงว่าเมียเขาอยู่ขอนแก่น
ก็เขามีสองคน
สองคนอุดรคนหนึ่ง
อุดรคนหนึ่ง
ขอนแก่นคนหนึ่ง
ขอนแก่น
แต่อุดรเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับ
เอ้า คนที่อุดรเสียชีวิต
ใช่
ตายแล้วเหรอฮะ
ใช่
เป็นอะไรตาย
มะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
คนที่สองยังอยู่ไหม
อยู่พ่อ
ชื่ออะไร
แก้ว
อีแก้วอ่ะเล่าไปเลย
คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยตายแล้ว
ใช่ครับ
เผายังครับ
เผาไปแล้วครับ
สวดกี่วัน
5 วัน
5 วันแล้วนิมนต์พระกี่รูป
รูป
สองรูป
ใช่
แล้วพระไว้ผมกี่เส้น
6 เส้น
สงสัยจะรีบมาสวดไม่ได้สวด
คุณมีความผิดมาตรา 717 724 731 74 28 คุณช่อโกงประชาชน ผมตามคุณมาสุดล่าฟ้าชมพู
เดี๋ยว
เกิดวันอังคาร คุณมีข้อหา ต้องติดคุกแน่นอน
เขาสิครับต้องติดคุกเขาโกงผม
นี่ เธอแหละ
เขาไม่ยอมจ่ายผมผมคิด 15,000
ขูดรีดกระโชกทรัพย์
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละผมไม่ได้มาทำอะไรเลย
ไม่เขาบุกลุกมาหลอกลวงค่ะ
ลักษณะคุณเหมือนคนเมา มากเลยนะครับ
ทั้งผัวทั้งเมียเลยครับทั้งผัวทั้งเมียเลย
ไม่นะคุณตำรวจไม่นะ
ไม่ต้อง
จับไปโรงพัก
ไปเลย
คุณตำรวจขาเดี๋ยวก็ฉันยากจน
ผู้กอง
มีผัวผัวก็ยากจน ขับรถเก็บขยะ ทองก็ทอง
ชื่อทองใส
ใช่
ผัวขับรถเก็บขยะ
แม่ฉันตายไปแล้ว
แม่ชื่ออะไร
แม่ฉันชื่อเคนค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์หนองไผ่
ใช่หนองไผ่เพชรบูรณ์
แล้วทุกวันนี้คุณป้าเป็นไงบ้างครับ
ออดแอดแอดเจ็บป่วย ลูกก็ไปเป็นตำรวจ ไม่เคยกลับมาดูแลฉันเลย ป่านนี้ลูกไม่รู้เป็นไงบ้างชีวิตเขาจะเป็นยังไงแต่ฉันน่ะแย่ หิวข้าวก็ไม่มีข้าวกิน ตำรวจจ๋า สงสารฉันนะคะ หัวฉันขับรถ10 ล้อเก็บขยะ เหน็ดเหนื่อย งานหนัก
โธ่คุณป้า
ลูกก็ไปเป็นตำรวจ
ลูกคุณป้าเป็นตำรวจ
ใช่ไม่เคยกลับมาหาฉันเลย เธอคือลูกฉันใช่ไหม ลูกแม่ใช่ไหม ลูกแม่ ขอแม่กอดลูกหน่อยได้ไหม
ไม่
ไม่ แล้วใครบอกว่าเวลาร้องไห้แล้วจะร้องไห้อะ
ทำไมฮะ นุ้ยอ่ะ ทำไม
ไม่คุณ
แล้ววันนี้
โอ้ยคนมากันเยอะเลยนี่หวัดดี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 ครับ โอ้ยหวัดดีหวัดดี
เอาเริ่มพิธีเลยนะ
ใครขโมยขโมย ของตำรวจด้วย อยู่ๆเอาไปได้ไงอ่ะ
เอาละได้ฟังแล้ว
โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ตาขออะไรมาเนี่ย
ยังไม่ได้